วันนี้นะครับเราจะหวนคืนสู่วงการดริฟอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับเกมนี้เลยเกมที่มีชื่อว่า Drift Legend เกมอะไรวะเนี่ยพี่ ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนที่ชอบดริฟรถเนี่ยต้องรู้จักเกมนี้กันเป็นอย่างดี เพราะว่าก็เป็นเกมที่ ก็แบบคนก็ค่อนข้างเล่นเยอะนะครับสำหรับเกม Drift Legend ซึ่งผมได้ลองไปเล่นสักประมาณ สองสาม รอบและมันก็ถือว่าดริฟ ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ฟิสิกส์มันก็ไม่ได้แบบสมจริงไม่ไม่ไม่มีความคล้ายกับเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้เลย ไม่ว่าจะเป็นพวก CarX หรือว่า เอฟ อาร์ Legend หรือแม้แต่ Assetto Corsa คือแบบว่ามันมีความแบบ มันไม่มันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่จะบอกว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งพอเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะให้รถคันนี้เรามาเป็นรถฟรีเป็น Toyota เอ อี แปดหก ที่ มันเป็นโมเดลรถพังๆนะครับ แต่ผมผมดริฟมาได้ประมาณ สองสาม รอบครับ อยู่ดีๆมันก็ให้ เอ อี แปดหก ที่สภาพแบบไม่พังมาให้อีกคันหนึ่งซึ่งคันนี้ผมไม่ได้ซื้อ ผมสังเกตเห็นว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันจะมีตัวคูณคะแนนที่ไม่เท่ากัน คันแรกเนี่ยสังเกตว่าตัวคูณเนี่ยมันจะแค่คูณหนึ่งนะครับ คันต่อมาครับคันที่สอง เอ อี แปดหก สภาพเดิมคูณที่ หนึ่งจุดสอง ถ้าเป็นรถอื่นที่ผมยังไม่ได้ซื้ออย่างเช่นคันนี้ครับ จี ที สองพัน ครับ คูณ หนึ่งจุดสาม นะครับ ซึ่งรถราคาเอ่อซึ่งราคารถในเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหม ผมดริฟรอบนึงก็ได้ประมาณเกือบหมื่นเครดิตอะแล้วลดราคาแค่หลักหมื่นนะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมต้อง ดูก่อนอุ้ย อันนี้คือรุ่นอีหยังวะเนี่ย โอ้โห คือแบบว่า โอ้โห แบบออกแนวแบบ muscle car แบบ หรูๆอ่ะ เออ แบบมันเท่ มันหล่อเกิน อุ้ย Toyota Supra หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ซี อาร์ นะครับผม ราคายุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อ่ามีบอกยุคด้วยนะครับผม ที่มาของรถญี่ปุ่น มีบอกที่มาด้วยโคตรดีเลย บอกละเอียดดี อาร์ สามสี่ หนึ่งแสนเก้าพัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสิ มันจะมาหนึ่งแสนเก้าพันได้ไง อ่า ตังค์ไม่พอ อันนี้คืออะไรเนี่ย ชมโฆษณาและรับ หนึ่งพัน เครดิต โอ้โห ชมโฆษณาได้แค่พันเครดิตนะ ดริฟรอบเดียวเราได้เป็นหมื่นแล้วครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดริฟให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะมาซื้อรถคันใหม่นะครับ อันนี้เป็นรถเริ่มต้นเลย กดเข้าไปที่โหมดฝึกฝนถุยไม่ใช่นะครับ กดกลับมา ผมต้องกดเข้าไปที่โหมดอาชีพ แล้วก็ลีกผู้เริ่มต้น ซึ่งลีกผู้เริ่มต้นเนี่ยผม drift ไปหมดแล้วนะ เห็นไหมมันจะมี สาม ระดับง่ายธรรมดาแล้วก็ยากซึ่งผม drift ไปหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปดูโหมดอื่นซิว่ามันปลดล็อกหรือยังอ่า นี่ไง Japan ครับ อันนี้ปลดล็อกเรียบร้อย ยุคของรถไม่จำกัดอ่ะมันมีแบบว่าข้อจำกัดด้วยนะครับผมนี่ประเทศญี่ปุ่นประเภทรถไม่จำกัดอ่ะแต่มันโหมดนี้มันก็ไม่ได้จำกัดซะทีเดียวไปเดี๋ยวเราจะลองมา drift กัน กับ Drift Legend นี่ภาพในเกมบอกเลยว่าอย่างสวย ไปครับผมโค้งแรกฮะปัดไปเลยครับปึ๊บ โอ้โห อืม เอ อี แปดหก เราไม่ได้แรงอะไรเลย โอ้โหโอ้โห คือรถมันไม่ดันไปข้างหน้าให้ผมเลยเว้ย อันนี้เขาบอกว่าต้องทำ สองพัน คะแนนนะครับผมถึงจะผ่าน โอ้ง่ายๆง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่ ผม drift มาได้แป๊บเดียวตอนนี้คะแนนขึ้นมาที่ห้าร้อยแล้วนะครับโอ้โห จัดไปครับโค้งเดิม backward backward ให้เด็กมันดูโอ้โอ้รถถลายรถถลาย โอเคตอนนี้ได้ที่เจ็ดร้อยคะแนนเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าผม drift ไม่ดีนะทุกคนแต่คือรถมันไม่ค่อยแรงครับมันไม่ไปข้างหน้าให้ผมดูเวลาที่ผมเลี้ยวเยอะๆเนี่ยรถมันจะหยุดอย่างเดียวเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องเอาเงินเนี่ยไปอัปเกรดรถก่อนไปซื้อรถคันอื่น เอออีกอย่างหนึ่งนี่ผมไม่รู้ว่าเกมนี้นี่มันอัปเกรดรถได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงนะครับเอาด่านนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน ปึ๊บ โอเคตอนนี้ได้มา โอ้โหคะแนนใกล้ละใกล้ละ จริงๆเราสามารถนี้ไปเรื่อยๆได้โดยไม่ต้องที่เอไม่ต้องไปห่วงคะแนน ยิ่งคะแนนเยอะมันก็ยิ่งคูณเงินให้เราเยอะมันไม่จำกัดว่าต้องรีบให้ได้ สองพัน ซะทีเดียว นี่แหละครับเป็นการหวนคืน สู่วงการดริฟรถปึ๊บอืม จะ backward แบบว่าหล่อๆอยู่แล้วเชียวแต่คือรถมันไม่แรง รถมันไม่แรงไง เออโอเคนะโค้งนี้ขอแบบว่าหล่อๆเลยนะเปิบเปิบหักกลับมาปั๊บ backward อุ้ยอย่าชนปึ๊บอุ้ยเสียไปสองร้อยคะแนน เออเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรา drift จบรอบเรียบร้อยเพราะว่าเราชนไปแล้วคะแนนมันตัดจบ ผมได้เครดิตมา หกพัน เครดิตนะครับทำคะแนนไป สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด แต้ม สามสิบเจ็ด point drift โอเคเดี๋ยวเราจะออกไป ซื้อรถคันใหม่กัน แต่ก่อนที่เราจะไปซื้อรถคันใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมขอลองอีกคันหนึ่งก่อนนะเพราะว่ามันมันให้ เอ อี แปดหก อีกคันหนึ่งมา ซึ่งมันไม่บอกแรงม้านี่ มันไม่บอกแรงม้าเออมันผมว่ามันน่าจะอัปเกรดหรือว่าทำอะไรไม่ค่อยได้นะน่าจะซื้อมาแล้วก็เล่นเลยสำหรับรถที่มีอยู่ เห็นไหมมันไม่มีโหมดแบบว่าเอ้ยต้องอัปเกรดรถแบบนั้นแบบนี้ ไม่มีเลยนี่โอเคเดี๋ยวผมจะ เอา เอ อี แปดหก อีกคันนึงเนี่ยไปลอง drift ดูก่อนเอาอันนี้ออกจากเกมนี่ว่า ไปที่โหมดอาชีพ มือสมัครเล่นนี่คือเล่นได้ไหม มือสมัครเล่น มือสมัครเล่นยังเล่นไม่ได้ แสดงว่าเราต้องไปเล่นโหมดผู้เริ่มต้นก่อนนี่ นั่นก็คือโหมดนี้ เมื่อกี้เรา drift โอเค เดี๋ยวผมจะ drift อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นด่าน basic ที่ทุกคนเนี่ยต้องเข้ามา drift นี่ มารอบนี้มากับรถ เอ อี แปดหก ที่เป็นสภาพปกติแล้ว ไม่ใช่สภาพพังๆเหมือนรอบที่เราขับเมื่อกี้ เออผมโอ้ยผมรู้สึกว่ารถมันดีขึ้นเว้ย โอ้ยรถมันแรงขึ้น โอ้ยอย่างเห็นได้ชัดเลย ดูดิเห็นไหมเนี่ยผม drift แบบปกติโค้งนี้เนี่ยผมมา drift เนี่ยมัน drift ไม่ถึงรอบหนึ่งด้วยซ้ำ ไม่ใช่สิมันมัน drift ไม่สุดโค้ง เนื่องจากรถมันไม่แรงนี่ถ้ารถแรงมันจะต้องทำได้แบบนี้ นี่นี่เห็นไหม โอ้ยโอ้ย อันนี้ก็แรงในระดับแบบเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะมันก็ไม่ได้แบบแรงแบบก้าวกระโดดกันทีเดียวเลย เปิด Drift Legend นี่แหละ อืมอืมอืมรอรอไปลากยาว ลากยาว ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมความเร็วมัน สังเกตที่ความเร็วนะเวลาผมลากไปแบบเนี้ย ถ้ารถมันแรงจริงๆเนี่ยมันจะลากได้แบบต่อเนื่องเลยครับแต่ถ้ารถไม่แรงเนี่ยมันจะความเร็วมันจะหายไปเรื่อยๆซึ่งผมจะใช้วิธีการ drift แบบนี้มันได้คะแนนเยอะกว่าเห็นไหมสะบัดแบบตลอดทางเลยครับ พอเจอโค้งเราค่อยแบบว่า drift เข้าโค้งไปพอทางตรงเราก็ drift แบบเนี้ย เห็นไหมคะแนนแบบคูณโคตรเร็ว โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้ เฉียดเฉียดกำแพงนอกเฉียดกำแพงนอกอือหือ สองพันเก้าร้อยแต้มละ สามพัน ตอนนี้เราทะลุเป้าหมายแล้วแต่ถ้าเราดีเพิ่มมันจะคูณเงินมาให้เราอีกเพิ่มเติม อย่างที่บอกไปตอนแรกนะไม่จำเป็นต้อง drift ตามคะแนนเป๊ะๆก็คือถ้าเราชนหรือว่าถ้าเราหยุด drift เนี่ยเกมมันจะตัดจบเองถ้าเราไม่หยุดเราขับไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ต้องดูเวลาด้วยนะครับเวลามุมขวาบนนะครับคือเวลา drift จนเวลาหมดก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะ drift ไปอีกนิดนึงแล้วกันเอาสัก ห้าพัน แต้มก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอาเงินไปลงทุนกับการซื้อรถคันใหม่มา drift จะหาคันแรงๆมา drift หน่อย นี่แหละครับคือการหวนคืนสู่วงการ drift ของเราครับ ไม่ได้เล่นเกม drift มานานๆปกติแล้วก็เล่นแต่ รถทั่วไปนะครับช่วงนี้เดี๋ยวขอหวนคืนสู่วงการ drift สักหน่อย แต่ไม่ได้กลับไปเล่นขาเอกนะครับ ขาเอกเนี่ย drift แบบว่าไม่รู้จะ drift ยังไงละ หาเกมใหม่ๆมาลอง drift บ้างแล้วกันถ้ามีเกมอะไรที่แนะนำอยากให้ผมเล่นนะก็แนะนำมาได้เลย สำหรับเกมดริฟรถขอเป็นดริฟรถอย่างเดียวนะเกมอื่นแบบว่าไม่ไม่ อันนี้ไม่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 ค่อยอยากเล่น อุ๊ยอุ๊ย ดีนะที่มันแบบว่าเสียแต้มไปแค่หนึ่งร้อยนะครับจากที่เรา drift มาทั้งหมด ไม่งั้นเลยบอกเลยว่าที่ drift มาเนี่ยไร้ความหมาย อุ๊ย อืมมันจะ หกพัน อยู่แล้ว โอ้จบละ จบละแบบนี้ โอเค ไปตัดจบเลย ได้ได้เงินมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เครดิต มันจะถึงหมื่นอยู่แล้ว มันไม่ให้หมื่นหนึ่งไปเลย โอ้ เดี๋ยวเราออกไปทำการถอยรถคันใหม่มาลองดริฟกันดีกว่าครับทุกคน กดไปที่ตัวเลือกรถ มันมันไม่บอกผมอะว่ารถแรงม้าคันนี้คันนี้เท่าไหร่ สองพัน จี ที คันนี้เครื่องแบบนำ ไอ ดี เข้า อ๋อ เป็นเครื่องแบบนำเข้าจากต่างประเทศนะ แต่เป็นโมเดลของญี่ปุ่น เป็นรถญี่ปุ่น แต่เป็นเครื่องนอกอะไรแบบนี้ อารมณ์ประมาณนั้น นี่น่าจะเป็น Skyline สองพัน จี ที ส่วนอันนี้จะเป็นไม่รู้ครับ ไม่รู้ ขอ ขอข้ามไปก่อน ห้าหมื่นห้าพัน มาซื้อ จี ที แปดสิบหก ดีกว่าไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ คันนี้ราคา ห้าหมื่น แต่ จี ที แปดสิบหก ห้าหมื่นห้าพัน แต่คันนี้ผมไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรครับ เป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ หรือเปล่า ห้าหมื่นเอ็ด อุ้ย คันนี้เท่ จัดคันนี้ไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวขอดูอีกก่อน ขอดูอีกซูเปอร์เท่าไหร่ โอ้ย หลังจากคันนี้ไปคือราคานี่โดดไปหลักแสนละ งั้นเราจัดคันนี้ไปก่อน นี่ผมจะใช้คันนี้ครับ ปึ๊บ อ่า เอาเมื่อกี้ก็กดมาแล้วนี่ว่า รถที่ได้รับอนุญาต อ๋อ มันใช้ได้แค่สองคันนี้ อืม งั้นเราไป เจแปนครับเลย เจแปนครับ สามพันห้าร้อย แต้มดิฟ สามพันห้าร้อย ขึ้น รถของคุณไม่ตรงตามขีดจำกัดของกิจกรรมนี้ โปรดเปลี่ยนรถของคุณ ชิบหายแล้วท่านผู้ชมครับ ต้องไปลีกมืออาชีพหรือเปล่าวะ ลีกมืออาชีพมันก็เล่นไม่ได้ โอ้ เราเพิ่งซื้อรถคันใหม่มา เราจะเล่นยังไงเนี่ย ต้องอันนี้เปล่า อันนี้ก็ไม่ได้ แล้วให้ซื้อมาเพื่ออะไรวะเนี่ย เนี่ยมันล็อกไว้หมดเลยครับ แบบนี้เนี่ยผมจะเล่นได้ยังไงวะ หรือว่ามันต้องไปอีกโหมดหนึ่ง นี่ไง ประเภทรถไม่จำกัด อ่า จัดไป รถของคุณไม่ตรงตามที่กำหนด ก็บอกว่าไม่จำกัดประเภทรถไง ผมกดเลือกรถคันนี้มาแล้วที่เพิ่งถอยมา มันยังไงกันแน่วะทุกคนเกมเนี้ย มือสมัครเล่น มือสมัครเล่นก็เล่นไม่ได้ ต้องหลีกผู้เริ่มต้นเท่านั้น อิตาเลียนครับ ประเทศอิตาลี ประเภทรถไม่จำกัด เห็นไหม เครื่องยนต์ไม่จำกัด ยุคของรถไม่จำกัด พอกดปุ๊บ รถของคุณไม่ตรงตามขีดจำกัดของกิจกรรมนี้ แล้วมันบอกว่าไม่จำกัดรถ เดี๋ยวถามจริง กดออกจากเกมเลยได้ไหม ข้อเสนอสุดพิเศษนี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นการเติมเงิน แล้วอ๋อนี่ไงมันมีการอ๋อการแต่งถุยไม่ใช่ละนี่ไปไหนวะเนี่ยเอาเผลอไปกดอะไรไม่รู้อยู่ดีๆก็เด้งออกจากเกมไปเลย โอ้ยผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างแบบยุ่งยากซะทีเดียวเสียวอ๋อนี่ไงการปรับแต่ง ไอผมก็เลื่อนขวาไม่เป็นไงโอเคมันเลื่อนดูจอตรงนี้ก็ไม่ได้ ปรับแต่งล้ออ่าเปลี่ยนล้อได้เอ้ยผมว่าล้อแรกนี่ก็เฟี้ยวอยู่ละแต่เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย อ๋อนี่ไง อันนี้สีรถปะ สีแดง สีเหลือง สีส้มผมขอสีเหลืองแล้วกัน อุ้ย มีสีเงินด้วย เอาสีเงินขาวไปเลยสามหมื่นเออสามพัน จัดไปเลยครับ ล้อดำ ได้แค่นี้ถามจริง แต่งได้แค่นี้ อะไรวันนี้ โหมดฝึกฝนอาชีพ อาชีพบทฝึกฝนน่าจะกดออกอย่างเดียวเลย โหมดฝึกฝน อ้าวมันเล่นได้แค่โหมดฝึกฝนหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะขอมาลองดูหน่อยละกัน โอ้อะไรวะเนี่ย ซื้อรถคันใหม่มาแต่ดันเล่นไม่ได้โอเค ขอมาเล่นด่านนี้แทนละกัน อุ้ย อุ้ยเป็นแรงเกินเดี๋ยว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 ตั้งสติก่อน โอ้ย อุ้ยแรงแรงแรง โอ้โหเครดิตคูณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เบรกมือ โอเค และ angle การเลี้ยวเนี่ยมันไม่ล็อกด้วยนะครับคือถ้าผมเหยียบคันเร่งแช่ไว้นี่คือรถมันจะหมุนเลย ดูมันไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ สวยงามครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันจาก เอ อี แปดหก เลยเอาจริงๆนะ แต่เสียงรถนี่แบบว่า ถือว่าเพราะอยู่ ดีไปดีไป สองพัน แต้มแบบรวดเร็วอุ้ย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  แม่เกือบชน โอเคโอเคสวยสวย สวยสวย โอ้โห ดิฟยากนะเนี่ยทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ สองพัน คะแนนนี่คือ ได้เงินมา หนึ่งพัน เครดิตอ๋อเข้าใจละ ผมไม่รู้ว่ามันการันตีแบบนี้เลยหรือเปล่า โอ้ ดิฟยากนะเอาจริง ดิฟยากดิฟยากแต่ก็พอจะดิฟได้อยู่อะ เบรกมือช่วยโอ้จังชนอยู่ดีอืม ไปที่ หนึ่งพันสองร้อย คะแนน โค้งนี้ขอรอๆไป สวยสวยสวยความแรงมันไม่เพิ่มขึ้นแล้วมันทำให้รถผมมัน มันหยุดดิฟไปดื้อๆเลย สวยครับ สวยฮะ เฮ้ย นั่นไงเสียไป หนึ่งพัน แต้ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้เราได้มาอีก สองพัน แต้มแล้ว น่าจะบวกเงินมาอีกพันหนึ่ง สองรอบ ได้แค่สองรอบเหรอ โห มันไม่ดีให้ผมเลย อ่า มันจำกัดแค่นี้นะครับ มันจำกัดแค่สองรอบนี่หว่า อุตส่าห์ซื้อรถมาใหม่โถ่เอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Drift Legend นะสำหรับความรู้สึกผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเกมนี้คือผมแบบว่าอยากจะมาลองทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับ แต่ผมได้ลองไปแล้วผมรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ใครมีเกมดริฟรถใหม่ๆแนะนำผมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทำอะไรก็ไม่ได้อัปเกรดเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ ซื้อรถมาแถมเล่นไม่ได้อีกคือแบบ what อะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ